สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัชชา โมราบุตรนะคะ รหัสนักศึกษา 63114260117 สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสอนเรื่องการตัดภาพพื้นหลังด้วยโปรแกรม Photoshop cs6 นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะพาไปตัดภาพพื้นหลังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรมเบื้องต้นก่อนนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นแถบ menu bar ซึ่งจะประกอบไปด้วยไฟล์ Edit Image Layer Tile Select Filter 3D View Window และ Help ค่ะ ส่วนที่2นะคะรองลงมาจาก menu bar จะเป็นแถบ Option Bar ค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นแถบเครื่องมือ ส่วนด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นแถบ Panel ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นพื้นที่การทำงานหรือว่า Stage นะคะ หลังจากที่เรารู้จักส่วนประกอบของโปรแกรมเบื้องต้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะพาทุกคนไปตัดภาพกันค่ะ ให้ทุกคนคลิกไปที่ไฟล์นะคะ กด New ให้ตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะคะ ให้เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นชื่ออะไรก็ได้ค่ะ เปลี่ยน Present ตรงนี้นะคะ เป็น Custom หลังจากนั้นนะคะ ให้มาดูตรง Background Content เปลี่ยนเป็น Transparent นะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่โอเคนะคะ จะได้หน้ากระดาษเป็นเส้นตาราง เป็นตารางแบบนี้นะคะ ให้เรานำภาพที่ต้องการจะตัดเนี่ย ให้คลิกไปที่ไฟล์ กด Open จากนั้นเลือกรูปที่เราต้องการจะตัดภาพพื้นหลังออกนะคะ ค่ะ เราได้ภาพมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าภาพมันมีขนาดที่เล็กไป หรือว่าเราตัดไม่สะดวก หรือว่ามองไม่เห็นอะไรไงเนี่ย ให้เรากดไปที่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแว่นขยาย เป็นแว่นขยายเข้าขยายออกค่ะ ซูมเข้าซูมออก อย่างเรากดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ จะเป็นการซูมภาพให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าภาพมันใหญ่ไปให้เรากดแว่นขยายที่มีเครื่องหมายลบนะคะ ภาพจะมีขนาดที่เล็กลง นี่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะตัดภาพใช่ไหมคะ ให้เราเลือกไปที่เพนหรือว่าปากกานะคะ ที่ว่าเราต้องการจะตัดภาพตรงนี้ ให้เราคลิก ไปที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ ให้คลิกไป1จุด คลิกที่ส่วนที่เราต้องการนะคะ คลิกไปเรื่อยๆ ถ้าเรากดตัด ผิดพลาดเนี่ยให้เรากดไปที่ Ctrl แล้วก็ Alternate แล้วก็ตัว Z นะคะ จะเป็นการยกเลิก เส้นที่เราทำผิดเมื่อกี้นี้ จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มไว้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปคลิกอีกทีนึงนะคะ จะได้เส้น ครอบ รูปภาพ ของเราแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดไปที่ selection ตรงนี้นะคะ แล้วคลิกโอเค ภาพของเราจะเป็นเส้นปะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราใช้ move ลูกศรตรงนี้นะคะ move จะเป็นการเคลื่อนย้ายภาพหรือว่าวัตถุต่างๆนะคะ ให้คลิกค้างไว้และลากภาพ ทุกคนอย่าเพิ่งวางนะคะ ให้ กรอบเนี่ยเป็นขอบสีขาวๆแบบนี้ก่อนนะคะ ถึงค่อยวางภาพ เสร็จแล้วภาพวาง ตรงหน้ากระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าภาพมันเล็กไป ให้เรากดไปที่ Ctrl แล้วก็ตัว T นะคะ จะเป็นการ ขยายภาพเหมือนกัน จะมีกรอบขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่า ภาพของเรามันไม่ชัดใช่ไหมคะ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ หรือว่ากด Enter ก็ได้ค่ะ ภาพของเราเนี่ยจะคมชัดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย คือเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่ไฟล์เพื่อเป็นการเซฟงานนะคะ Save As แล้วก็เปลี่ยนตรง Format นะคะ ให้เป็น JPG เสร็จแล้วให้กด Save ค่ะ กดโอเค ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับการตัดภาพพื้นหลังด้วยโปรแกรม Photoshop ค่ะ โปรแกรม Photoshop เนี่ยไม่ได้สามารถตัดภาพได้อย่างเดียวนะคะ สามารถสร้างนิตยสาร วารสาร หนังสือ โบรชัวร์ หรือว่าแฟ้มสะสมงานต่างๆ ก็ได้ค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ